สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูปาปริชาติแก้วม่วงอีกเช่นเคย เราจะศึกษากันในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ วันนี้เราจะศึกษาในเรื่องอะไรไปดูกันเลยค่ะ ค่ะในคลิปนี้ชั่วโมงนี้นะคะ เราจะศึกษากันที่หนังสือเล่มนี้นะคะ หนังสือเรียนสังคมศึกษาค่ะ และมีทำแบบฝึกหัดจากหนังสือเล่มนี้ด้วยนะคะ เป็นสาระเศรษฐศาสตร์หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งการเลือกซื้อสินค้าและบริการ เด็กๆจะเห็นได้ว่าครูปาขึ้นหนังสือทั้งหมดสี่เล่มใช่ไหมคะ เล่มที่หนึ่งจะเป็นสาระพระพุทธ และเล่มที่สองจะเป็นแบบฝึกหัดพระพุทธนะคะ เราเรียนจบกันไปแล้วสองหน่วยการเรียนรู้ค่ะ เราเข้าสู่เล่มนี้กันแล้วนะคะ สาระเศรษฐศาสตร์หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมสาระเศรษฐศาสตร์นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งการเลือกซื้อสินค้าและบริการ เด็กๆศึกษาหน่วยนี้เด็กๆจะได้ความรู้เรื่องการเลือกซื้อสินค้าและบริการ สิทธิของผู้บริโภค และสินค้าและบริการที่มีเครื่องหมายรับรองคุณภาพค่ะ เรามาทบทวนความหมายของสินค้ากันนะคะ สินค้าคือสิ่งที่สามารถนำมาซื้อขายแลกเปลี่ยนกันได้เพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์นะคะ เช่นเสื้อผ้ารองเท้าดินสอยางลบไม้บรรทัดนะคะ สินค้าสามารถรวบรวมได้ถ่ายโอนให้ผู้อื่นก็ได้ บริการคือการให้ความสะดวกสบาย อำนวยความสะดวกสบาย อำนวยความพึงพอใจนะคะ เกิดขึ้นกับครั้งหนึ่งครั้งเดียวผู้หนึ่งผู้เดียวไม่สามารถถ่ายโอนให้ผู้อื่นได้ ไม่สามารถแลกเปลี่ยนให้ผู้อื่นได้ และไม่สามารถรวบรวมได้ค่ะ เช่นการบริการรถโดยสารประจำทาง การบริการร้านตัดผม ร้านสระผม เป็นต้นค่ะ เรื่องต่อมาที่จะเรียนรู้นะคะ เรื่องสิทธิของผู้บริโภค ผู้บริโภคหมายถึงผู้ที่ใช้สินค้าและบริการเพื่อตอบสนองความต้องการของตนเอง ซึ่งสินค้าและบริการบางชนิดไม่มีคุณภาพ จะทำให้ผู้บริโภคเดือดร้อน ดังนั้นผู้บริโภคควรรู้สิทธิของตนเองนะคะ เพื่อที่จะสามารถเลือกซื้อสินค้าและบริการได้อย่างถูกต้องยกตัวอย่างเช่นการใช้บริการรักษาพยาบาล การใช้บริการการขนส่งพัสดุนะคะ การใช้บริการรถโดยสารประจำทาง สิทธิของผู้บริโภค พระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคได้บัญญัติสิทธิของผู้บริโภคที่จะได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายมีห้าประการดังนี้นะคะ ห้าประการ หนึ่ง สิทธิในการเลือกซื้อสินค้าและบริการอย่างอิสระความหมายก็คือผู้บริโภคสามารถเลือกซื้อสินค้าได้ตามต้องการได้อย่างอิสระหากผู้ขายมีการบังคับให้ซื้อสินค้าโดยที่ผู้บริโภคไม่ได้เต็มใจที่จะซื้อนะคะ ผู้บริโภคสามารถร้องเรียนแล้วก็เรียกร้องสิทธิได้นะคะ สิทธิที่สอง สิทธิที่จะได้รับข้อมูลข่าวสารจากการโฆษณา หรือการแสดงคุณภาพของสินค้าและบริการได้อย่างถูกต้องคำว่าข่าวสารนะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่น ข่าวสารที่อยู่ข้างกล่องผลิตภัณฑ์สินค้านี่แหละค่ะ หรือว่าฉลากนั่นเองนะคะ นั่นเรียกว่าข่าวสารของสินค้านะคะ หรือการโฆษณาก็ถือว่าเป็น สิทธิที่จะได้รับข้อมูลข่าวสารเหมือนกันนะคะ ผู้ผลิตสินค้าและบริการจะต้องนำเสนอข้อมูลตามความเป็นจริง และไม่แสดงข้อมูลที่ทำให้ผู้บริโภคเข้าใจผิด หลงซื้อการใช้บริการเช่น ร้านค้าแห่งหนึ่งโฆษณาเตารีดว่าไม่พอใจยินดีคืนเงิน แต่ในความเป็นจริงมีเงื่อนไขว่าจะรับเงินคืนภายในเจ็ดวันเท่านั้น ตั้งแต่วันที่ซื้อไปเท่านั้นนะคะ ดังนั้นผู้ซื้ออาจจะเข้าใจว่าเมื่อฉันไม่พอใจเมื่อไหร่ฉันก็มาคืนได้เมื่อนั้นนะ อันนี้ ผู้บริโภคสามารถร้องเรียนได้นะ ถ้าเขาไม่ได้ระบุมาว่าอาจจะรับคืนภายในเจ็ดวันเท่านั้นนะ คุณต้องลองเปิดใช้สินค้าของเราก่อน เปิดใช้เตารีดของเราก่อนอะไรแบบนั้นนะคะ สิทธิที่สาม สิทธิที่จะได้รับความปลอดภัยจากการใช้สินค้าและบริการ ผู้ผลิตและผู้ให้บริการจะต้องผลิตสินค้าและบริการที่ปลอดภัยต่อผู้บริโภค เช่น แม่ค้าจะต้องเลือกเนื้อสัตว์และผักที่สะอาดมาปรุงอาหาร ผู้ที่ให้บริการรถโดยสารจะต้องเลือกรถที่ไม่ชำรุด ที่มีสภาพดี ไม่ทำให้เกิดอันตรายต่อผู้โดยสาร และผู้ขับรถโดยสารจะต้องขับรถด้วยความระมัดระวังค่ะ และสิทธิที่สี่นะคะ สิทธิที่จะได้รับการชดเชยความเสียหายเมื่อถูกละเมิด ถ้าผู้บริโภคซื้อสินค้าหรือบริการแล้วได้รับความเสียหายนะคะ เช่น ซื้อนมกล่องที่ยังไม่หมดอายุนะคะ เขียนวันข้างกล่องว่ายังไม่หมดอายุนะคะ แต่เมื่อดื่มไปแล้วพบว่านมบูด ทำให้ท้องเสียนะคะ ต้องได้รับการรักษาพยาบาล ผู้บริโภคสามารถร้องเรียนเรียกร้องค่ารักษาพยาบาลจากผู้ผลิตได้หรือแม้กระทั่งว่าแม่ค้าที่ทำอาหารใส่สารปนเปื้อนลงไปนะคะ ในอาหารแล้วเรารับประทานเข้าไปนะคะ แล้วเกิดท้องเสียเข้าโรงพยาบาล อันนี้เราก็สามารถเรียกร้องค่าเสียหายจากผู้ผลิตได้นะคะ สิทธิที่ห้านะคะ สิทธิที่จะได้รับความเป็นธรรมในการทำสัญญาผู้บริโภคจะต้องได้รับสัญญาที่ไม่ถูกเอาเปรียบจากผู้ประกอบธุรกิจ เช่นในการทำสัญญาซื้อขายบ้าน หากผู้ขายบ้านระบุว่าจะแถมเครื่องปรับอากาศ แล้วสุดท้ายผู้ขายบ้านไม่แถมเครื่องปรับอากาศให้ ถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิของผู้บริโภคนะคะ ผู้บริโภคสามารถเรียกร้องสิทธิ์ได้นะ หรืออาจจะเป็นการทำสัญญาซื้อขายรถนะคะ ซื้อรถยนต์ยี่ห้อนี้สีนี้ แต่พอถึงเวลานำรถยนต์อีกสีหนึ่งมาให้ อันนี้ก็จะเป็นการละเมิดการทำสัญญานะคะ สิทธิที่จะได้รับความเป็นธรรมในการทำสัญญา และเราผู้บริโภคเมื่อถูกละเมิดสิทธิ์นะคะ เราสามารถร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบค่ะ หรือโทรสายตรงนะคะ สายด่วนได้ที่ หนึ่งหนึ่งหกหก เลยนะคะ เมื่อเราถูกละเมิดสิทธิของผู้บริโภค เรื่องที่สามนะคะ เรื่องสินค้าและบริการที่มีเครื่องหมายรับรองคุณภาพ ผู้บริโภคที่ดีควรเลือกซื้อสินค้าที่มีเครื่องหมายรับรองคุณภาพที่แสดงว่าผลิตภัณฑ์นั้นมีคุณภาพได้มาตรฐานมีความปลอดภัย สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือสมอนะคะ ให้การรับรองคุณภาพผลิตภัณฑ์แก่ผู้ผลิตสามารถผลิตนะคะ สามารถผลิตผลิตภัณฑ์ที่มีมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมโดยออกใบอนุญาตแสดงเป็นเครื่องหมายที่ติดไว้ในสินค้าและบริการนะคะ ดังนั้นสินค้าและบริการที่ได้รับมาตรฐานจะมีเครื่องหมายนั้นๆนะคะ และเครื่องหมายแสดงสินค้ามีดังนี้ค่ะ เครื่องหมายที่กำหนดขึ้นและให้การรับรองโดยสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมนะคะ หรือสมอนะคะ โดยกำหนดเป็นเครื่องหมายมาตรฐานสินค้าอุตสาหกรรม สินค้าที่ผลิตออกมาจากโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ ก็จะมีเครื่องหมายมาให้นะคะ เป็นเครื่องหมายแรกเราจะต้องรู้จักก็คือเครื่องหมายมาตรฐานทั่วไป เป็นเครื่องหมายสำหรับผลิตภัณฑ์อุปโภคบริโภคนะคะ ผลิตจากโรงงานอุตสาหกรรมนะคะลูก เช่นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป น้ำปลา น้ำส้มสายชูประเภทนี้นะคะผู้ผลิตสามารถยื่นขอการรับรองคุณภาพผลิตภัณฑ์ได้ด้วยความสมัครใจ คำว่าสมัครใจหมายความว่าไม่ไปขอเครื่องหมายนี้ได้ไหม ได้ค่ะนะคะ เพราะว่าไปด้วยความสมัครใจนะคะ ผู้ที่จะผลิตสินค้าประเภทผลิตภัณฑ์ที่เป็นอุปโภคบริโภค เช่นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป น้ำปลา น้ำส้มสายชูเครื่องปรุงรสนะคะ น้ำซีอิ๊วนะคะ แม้กระทั่งน้ำดื่มหรือนมนะคะ อันนี้จะไปขอเครื่องหมายนะคะ นำสินค้าไปที่สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม สมอ นะคะ แล้วขอเครื่องหมายนี้นะคะ โดยเขาก็จะเอาสินค้าที่เขาผลิตเนี่ย เอาไปให้สำนักงาน สมอ เนี่ยทำการตรวจสอบนะคะ พอตรวจสอบเสร็จได้คุณภาพ เขาก็จะออกเครื่องหมายนี้มาให้ ก็จะเป็นเครื่องหมายมาตรฐานทั่วไป ไม่บังคับผู้ผลิตนะคะ อันนี้ไม่บังคับนะคะ ไปด้วยความสมัครใจ เมื่อได้มาตรฐานแล้วก็จะแปะอยู่ที่ฉลากของสินค้า อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้บริโภคแล้วค่ะว่าจะเลือกซื้อสินค้าที่มีมาตรฐานหรือเปล่านะคะ เพราะว่าสินค้ามีทั้งมีมาตรฐานแล้วก็ไม่มีสัญลักษณ์แบบนี้ก็เรียกว่าไม่ได้มาตรฐานนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้บริโภคอย่างเราๆแล้ว เพราะฉะนั้น เรารู้จักคำว่าเครื่องหมายมาตรฐานทั่วไป อันนี้ก็ได้ประโยชน์ตรงที่ว่า อ๋อ สินค้าประเภทนี้นะ ได้รับมาตรฐานแล้วนะคะ รับรองแล้วว่าปลอดภัยต่อผู้บริโภคอุปโภคนะคะ อีกเครื่องหมายหนึ่งอันนี้สำคัญนะคะ เรียกว่าเครื่องหมายมาตรฐานบังคับ บังคับเด็กๆจะเห็นได้ว่าเมื่อกี้มาตรฐานทั่วไปไม่มีล้อมรอบวงกลมนะคะ อันนี้เป็นมาตรฐานบังคับ นะ เป็นเครื่องหมายที่ผลิตสำหรับ ผลิตภัณฑ์ที่กฎหมายกำหนดว่าต้องมีคุณภาพต้องได้มาตรฐานเพื่อควบคุมความปลอดภัยของผู้บริโภค เช่น สายไฟฟ้า ถังดับเพลิง ผงซักฟอก หมวกกันน็อก ถังแก๊สนะคะ อันนี้จะต้องมีเครื่องหมายบังคับแล้วถามว่า ผู้ผลิต ผู้ที่ผลิตสายไฟฟ้าถังดับเพลิง หมวกกันน็อก ผงซักฟอก ต้องไปขอมาตรฐานนี้ไหม ต้องค่ะ นะคะ ต้องไปเอาสินค้า นะ ต้องเอาสินค้าที่ตนเนี่ยผลิตเนี่ย เอาไปให้สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือสมอเนี่ย โดยกำหนดเป็นเครื่องหมายมาตรฐาน สินค้าอุตสาหกรรมเนี่ย เขาตรวจสอบสินค้าอ่ายกตัวอย่างเช่นถังดับเพลิงใช่ไหมคะ ก็จะมีการใช้แรงบีบอัดทดสอบดูว่าถังดับเพลิงเนี่ยรับแรงดันแรงอัดได้ ตามที่กฎหมายกำหนดหรือไม่นะคะ เพราะว่าเป็นสินค้าที่ต้องได้รับความปลอดภัยอย่างมากๆเลย สายไฟฟ้าก็เช่นกันนะคะ อันนี้เรียกว่าเครื่องหมายมาตรฐานบังคับ และอีกเครื่องหมายหนึ่งที่เด็กๆควรรู้นะคะ ก็คือเครื่องหมายสำหรับผลิตภัณฑ์ประเภทอาหารและยาค่ะ อาหารและยาหรืออย.ที่เราเคยได้ยินบ่อยๆนะคะ เด็กๆคะ สินค้าเหล่านี้จะต้องไปขอเครื่องหมายอย.นะคะ เช่น สินค้าที่เป็นนม อ่า ขนมน้ำดื่ม ครีมบำรุงผิว อ่า ครีมทากันยุงนะคะ หรือแม้กระทั่งสบู่ ยาสระผมก็ต้องไปขอเครื่องหมายอย.ค่ะ ถ้าสินค้าที่ได้รับมาตรฐานแล้วก็จะมีอย.ติดที่สลากข้างผลิตภัณฑ์นั้นๆนะคะ เมื่อเราได้รู้จักเครื่องหมายรับรองคุณภาพไปแล้วนะคะ คราวนี้เด็กๆคะ เรามาดูวิธีการเลือกซื้อสินค้ากันนะคะ การเลือกซื้อสินค้าเราจะต้องดูค่ะ หนึ่ง เลือกซื้อเฉพาะสินค้าและบริการที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตเท่านั้น โดยคำนึงถึงประโยชน์ใช้สอย สอง เลือกซื้อสินค้าและบริการที่มีคุณภาพราคาเหมาะสมนะ คุณภาพดีราคาเหมาะสมไม่แพงเกินไปนะคะ สาม เลือกซื้อสินค้าและบริการที่มีเครื่องหมายรับรองคุณภาพ สี่ ค่ะ ไม่เลือกซื้อสินค้าและบริการตามคำโฆษณาชวนเชื่อ ห้า ไม่ควรซื้อสินค้าและบริการอย่างฟุ่มเฟือยนะคะ เพราะจะทำให้เรา หมดเงินนะคะ แล้วเมื่อถึงเวลาต้องใช้เงินในการซื้อสิ่งของที่จำเป็นเราก็จะไม่มีเงินเอาไว้ซื้อสิ่งเหล่านั้นนะคะ สรุปสิทธิของผู้บริโภคนะคะ ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภค ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคฉบับที่สอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มาตรา สี่ ว่า หนึ่ง สิทธิที่หนึ่งนะคะ สิทธิที่จะได้รับข่าวสารรวมทั้งคำพรรณนาคุณภาพที่ถูกต้องและเพียงพอเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการ สิทธิที่สองก็คือสิทธิที่จะมีอิสระในการเลือกหาสินค้าและบริการ สิทธิที่สามคือสิทธิที่จะได้รับความปลอดภัยจากการใช้สินค้าหรือบริการ สิทธิที่สี่คือสิทธิที่จะได้รับความเป็นธรรมในการทำสัญญา และสิทธิที่ห้าคือสิทธิที่จะได้รับการพิจารณาและชดเชยความเสียหายค่ะ คราวนี้เรามาทำแบบฝึกหัดจากหนังสือเล่มนี้กันนะคะ หนังสือแบบฝึกหัดวิชาสังคมค่ะ หน้า หกสิบสี่ ถึงหน้า หกสิบเก้า นะคะ หน้า หกสิบสี่ ว่าด้วยเรื่องของสิทธิของผู้บริโภคนะคะ คำสั่งก็คือให้นักเรียนอ่านสถานการณ์ที่กำหนดให้แล้วตอบคำถาม หนึ่งจุดหนึ่ง ค่ะ สถานการณ์ก็คือสงกรานต์ทำสัญญาซื้อรถยนต์ พร้อมทั้งจ่ายเงินไปครึ่งหนึ่งเมื่อถึงเวลารับรถยนต์พนักงานขายได้ส่งมอบรถยนต์ให้กับสงกรานต์ แต่เป็นรถรุ่นอื่นที่ไม่ได้อยู่ในสัญญา สงกรานต์จึงไม่รับรถพร้อมทั้งขอเงินคืนนะคะ อ่า โจทย์ถามว่าสงกรานต์ถูกละเมิดสิทธิในด้านใด เด็กๆคุ้นๆบ้างไหมคะ สิทธิในด้าน ใช่สิทธิที่จะได้รับความเป็นธรรมในการทำสัญญาค่ะ เพราะว่าสงกรานต์ได้ทำสัญญาซื้อรถยนต์ยี่ห้อหนึ่ง แต่เมื่อถึงเวลาได้รับอีกยี่ห้อหนึ่ง ซึ่งไม่ได้อยู่ในสัญญานะคะ แปลว่าสงกรานต์ถูกละเมิดสิทธิที่จะได้รับความเป็นธรรมในการทำสัญญา หนึ่งจุดสอง ค่ะ สุภกิจซื้อขนมจากร้านค้า ซึ่งฉลากระบุว่ามีของแถมเป็นบัตรภาพตัวการ์ตูน แต่พอสุภกิจเปิดซองขนมพบว่าไม่มีบัตรภาพตัวการ์ตูนอยู่ในซองขนมนั้น สุภกิจถูกละเมิดสิทธิในด้านใด ด้านไหนคะลูก ด้านข่าวสารค่ะ สิทธิที่จะได้รับข้อมูลข่าวสาร ข่าวสารของสินค้าที่ว่าตรงนี้ก็คือสลากที่ระบุไว้นะคะ ว่ามีของแถมเป็นบัตรภาพตัวการ์ตูน อ่า แต่พอสุภกิจเปิดห่อขนมไม่มีบัตรภาพ แปลว่าข่าวสารตรงนั้นหลอกลวงนะคะ สิทธิ สิทธิที่สุภกิจถูกละเมิดก็คือสิทธิที่จะได้รับข้อมูลข่าวสารตามความเป็นจริงนะคะ หน้า สี่สิบเจ็ด นะคะ สถานการณ์ที่ หนึ่งจุดสาม จิรนันท์ซื้อกระติกน้ำร้อนจากร้านค้า ร้านขายเครื่องไฟฟ้าแห่งหนึ่ง ขณะที่เสียบปลั๊กใช้งานตามปกติ มือของจิรนันท์ได้สัมผัสกับ กระติกน้ำร้อนที่เป็นตัวของกระติกน้ำร้อนนะคะ จึงถูกไฟดูด เนื่องจากมีกระแสไฟฟ้ารั่ว อ่า จิรนันท์ถูกละเมิดสิทธิในด้านใด ด้าน สิทธิที่จะได้รับความปลอดภัยในการใช้สินค้าและบริการค่ะ ต่อไปข้อที่สองนะคะเด็กๆการให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงหน้าข้อความที่ถูกต้องและเขียนเครื่องหมายผิดหน้าข้อความที่ไม่ถูกต้องนะคะข้อหนึ่งผู้บริโภคสามารถซื้อสินค้าได้ตามที่ตนเองต้องการใช่หรือไม่เอ่ยใช่ค่ะ ข้อที่สองผู้บริโภคห้ามอ่านฉลากของสินค้าก่อนตัดสินใจซื้อ ได้เหรอคะ ไม่ดีนะคะไม่ถูกต้องผู้บริโภคต้องอ่านฉลากด้วยนะเผื่อเจอวันหมดอายุแล้วเราไปซื้อสินค้าหมดอายุมาใช้ มันก็เกิดผลเสียต่อร่างกายสุขภาพเราได้นะคะต่อไปข้อสามค่ะผู้บริโภคสามารถร้องเรียนต่อหน่วยงานที่รับผิดชอบหากเกิดอันตรายจากการใช้สินค้าใช่หรือไม่คะ ใช่แล้วค่ะต่อไปข้อที่สี่ผู้บริโภคมีสิทธิ์ที่จะได้รับค่าชดเชยความเสียหายเมื่อมีการละเมิดสิทธิของผู้บริโภค ถูกต้องไหมคะถูกต้องค่ะ ข้อที่ห้าการเอาเปรียบผู้บริโภคถือเป็นเรื่องปกติของผู้ประกอบธุรกิจทำได้โดยไม่ผิดกฎหมายใช่หรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ หน้า สี่สิบเจ็ด ต่อเนื่องเลยนะคะข้อสามให้นักเรียนยกตัวอย่างการปฏิบัติตนตามหลักสิทธิของผู้บริโภคและเสนอแนวทางการรักษาผลประโยชน์ของตนเองในฐานะที่เป็นผู้บริโภคค่ะ การปฏิบัติตนตามหลักสิทธิของผู้บริโภคนะคะเลือกมาสักหนึ่งอย่างคุณครูขออนุญาตยกตัวอย่างอันนี้เลยค่ะสิทธิที่จะได้รับข่าวสารตามความเป็นจริงแล้วแนวทางการรักษาผลประโยชน์ของตนเองล่ะคะทำยังไงเอ่ย นี่ค่ะอ่านฉลากสินค้าก่อนซื้อทุกครั้งการอ่านฉลากสินค้าก่อนซื้อทุกครั้งถือว่าเป็นการรักษาผลประโยชน์ของตนเองนะคะอ่าต่อไปสรุปความเข้าใจคงที่คงทนให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงในสี่เหลี่ยมหน้าคำตอบที่สรุปความรู้เรื่องสิทธิของผู้บริโภคได้อย่างถูกต้องนะคะข้อความแรกบอกว่าการทราบสิทธิของผู้บริโภคจะทำให้เรามีอำนาจในการต่อรองการซื้อกับผู้ขาย ข้อความที่สองบอกว่าการที่ผู้บริโภคทราบสิทธิของตนเองในการเป็นผู้บริโภคจะทำให้สามารถเลือกซื้อสินค้าและบริการได้ถูกต้องและได้สินค้าและบริการที่มีคุณภาพข้อไหนถูกต้องคะลูก อ่าข้อความข้างล่างนั่นเอง ต่อไปหน้า สี่สิบแปด นะคะสินค้าและบริการที่มีเครื่องหมายรับรองคุณภาพ ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกนะคะคำสั่งที่หนึ่งให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงหน้าข้อความที่ถูกต้องและเขียนเครื่องหมายผิดหน้าข้อความที่ไม่ถูกต้องนะคะ ข้อที่หนึ่งถามว่าสินค้าที่มีเครื่องหมายอย.สามารถอุปโภคและบริโภคได้อย่างปลอดภัยใช่หรือไม่ ใช่แล้วค่ะ ข้อที่สองสินค้าที่ได้รับเครื่องหมายอย.คือสินค้าที่สามารถรับประทานได้เท่านั้นใช่หรือเปล่าเอ่ยอ่าโลชั่นยาสระผมยากันยุงก็ได้รับเครื่องหมายอย.นะคะอ่าเพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ใช่ค่ะต่อไปข้อที่สามผู้ที่ผลิตยาสีฟันผู้ผลิตยาสีฟันสามารถยื่นขอรับรองคุณภาพผลิตภัณฑ์ได้ นะคะใช่ไหมคะใช่ค่ะต่อไปข้อที่สี่ ผู้ผลิตสินค้าทุกชนิดจะต้องขอเครื่องหมายมาตรฐานทั่วไปมาตรฐานทั่วไปนะคะเด็กๆ เขาไม่บังคับผู้ผลิตนะคะเพราะฉะนั้นข้อที่สี่ผิดค่ะนะคะต่อไปข้อที่ห้าเครื่องใช้ไฟฟ้าบางชนิดไม่จำเป็นจะต้องมีเครื่องหมายมาตรฐานบังคับโอ้เครื่องใช้ไฟฟ้าเชียวนะ ไม่ค่ะไม่นะคะ ต่อไปข้อที่หกค่ะร้านบริการต่างๆต้องจดทะเบียนการค้าก่อนเปิดบริการใช่หรือไม่ใช่หรือไม่ใช่แล้วค่ะนะคะเพราะว่าต้องไปยื่นขอนะคะการ รับรองคุณภาพนะคะต่อไปข้อที่เจ็ดเครื่องหมายรับรองคุณภาพในอาหารเป็นการรับรองรสชาติ ของอาหารใช่หรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ ข้อที่สองนะคะให้นักเรียนสำรวจสินค้าที่มีเครื่องหมายรับรองคุณภาพตามที่กำหนดให้มาอย่างละสองชนิดนะคะและบันทึกลงในตารางนะคะเครื่องหมายแรกหน้าตาแบบนี้นะคะนะ นั่นก็คือเครื่องหมายมาตรฐานทั่วไปนั่นเองนะคะมาดูรายการของสินค้านะคะยกตัวอย่างมาสักสองรายการ ก็คือน้ำปลากับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ มาดูความหมายของเครื่องหมายนี้ค่ะเครื่องหมายนี้ความหมายก็คือเป็นสินค้าที่ได้รับรองว่าได้มาตรฐานตามที่กำหนด ต่อไปมาตรฐานบังคับ ยกตัวอย่างรายการสินค้าก็คือผงซักฟอกสายไฟนะคะหรือเด็กๆอาจจะเอาเป็นหมวกกันน็อกอาจจะเอาเป็นถังแก๊สนะคะ ความหมายของเครื่องหมายรับรองคุณภาพของสินค้านี้ก็คือเป็นสินค้าที่ได้รับรองแล้วว่า สามารถใช้ได้อย่างปลอดภัยนะคะและเครื่องหมายสุดท้ายอย.ค่ะยกตัวอย่างสินค้ามานะคะยาสระผมนมอ่าสองอันก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นขนมนะคะโลชั่นครีมบำรุงผิวค่ะความหมายของสินค้านี้ก็คือเป็นสินค้าที่ได้รับรองแล้วว่าสามารถอุปโภคบริโภคได้อย่างปลอดภัยนะคะและสุดท้ายค่ะสรุปความเข้าใจคงที่คงทนให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงหน้าข้อความที่สรุปความรู้เรื่องสินค้าและบริการที่มีเครื่องหมายรับรองคุณภาพได้ถูกต้องนะคะข้อความแรกบอกว่าสินค้าและบริการที่มีเครื่องหมายรับรองคุณภาพเป็นการรับรองว่าสินค้านั้นชนะการประกวดดีกว่าสินค้าชนิดอื่นๆหรือข้อความที่สองบอกว่า สินค้าและบริการที่มีเครื่องหมายรับรองคุณภาพเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้บริโภคมั่นใจได้ว่าสินค้าและบริการนั้นมีคุณภาพได้มาตรฐานและมีความปลอดภัยในการอุปโภคบริโภค อันไหนถูกต้องที่สุดคะลูก ที่สุดคือข้อความข้างล่างค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะคุณครูขอมอบหมายการบ้านให้เด็กๆไปทำแบบทดสอบนะคะสิบข้อหน้าห้าสิบกับหน้าห้าสิบเอ็ดนะคะแล้วเดี๋ยวคุณครูจะทำการเฉลยให้เด็กๆในคลิปหน้าชั่วโมงหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆคงได้รับความรู้ความเข้าใจไปไม่มากก็น้อยนะคะเรื่องสิทธิของผู้บริโภคแล้วก็สินค้าที่มีเครื่องหมายรับรองคุณภาพนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ